สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟังสบายพอดแคสต์ พื้นที่เงียบๆ ที่เราจะได้คุยกับตัวเอง สำหรับหัวใจที่เหนื่อยล้า ที่อยากแวะพัก และฟังเสียงบางอย่าง ที่จะปลอบโยนคุณ เหมือนเพื่อนคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆ เสียงเล่าเบาๆ ที่ฟังได้ทุกช่วงเวลา กับเรื่องเล่าจากชีวิต ความคิด และความรู้สึก ที่อาจทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น และพัฒนาตัวเองไปทีละนิดที วันนี้เราจะชวนคุณคุยกันเรื่อง ทุกครั้งที่เรารู้สึกพ่ายแพ้ แปลว่าเรายังพยายามอยู่เสมอ เราโตมากับการได้ยินคำว่า ล้มเหลว คือบทเรียน แพ้วันนี้ ชนะวันหน้า แต่เอาจริงๆ เวลาที่เราแพ้จริงๆอ่ะ มันไม่ได้รู้สึกสวยงามเลยใช่ไหมคะ บางครั้งเราทุ่มเทสุดหัวใจ แต่ผลมันกลับสวนทาง เราตั้งใจทำงาน แต่งานกลับไม่ผ่าน เรารักใครสักคน แต่เขาไม่เลือกเรา พอสะสมหลายรอบ ความรู้สึกมันเริ่มมากขึ้นว่า หรือเราจะไม่เก่งพอ หรือเราจะสู้ใครไม่ได้เลยจริงๆ แต่รู้ไหม ทุกความรู้สึกแบบนี้ มันเกิดขึ้นได้แค่กับคนที่ยังอยู่ในสนามเท่านั้น เพราะถ้าเราหยุดไปแล้ว เราจะไม่รู้สึกอะไรอีกเลย นอกจาก เฉยๆ ลองคิดถึงนักวิ่งคนหนึ่งที่เข้าเส้นชัยเป็นที่ 4 เขาอาจจะรู้สึกพ่ายแพ้ เพราะไม่ได้ขึ้นโพเดียม ไม่ได้เหรียญ ไม่ได้เสียงปรบมือ แต่คนที่ไม่ได้ออกวิ่งเลยล่ะ เขามีโอกาสแพ้ไหม ไม่มี เพราะเขาไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำ ดังนั้น ความพ่ายแพ้มันไม่ใช่เครื่องหมายของความล้มเหลว แต่มันคือสัญญาณว่าเรายังเดินอยู่ ยังวิ่งอยู่ ยังมีความหวังในใจว่าสักวันหนึ่ง มันจะดีขึ้น คนที่ไม่รู้สึกอะไรเลยกับชีวิต คือคนที่อาจเลิกพยายามไปแล้วก็ได้ เพราะเราคาดหวัง เพราะเรามีเป้าหมาย เพราะเรารู้สึกว่าเราควรจะทำได้ดีกว่านี้ แล้วมันผิดไหมที่รู้สึกแบบนี้ ไม่เลย เพราะนั่นแปลว่า เรายังรักตัวเอง เรายังเห็นค่าตัวเอง เราอยากพัฒนา อยากก้าวไปข้างหน้า การที่เรารู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองทำได้ มันคือจุดเริ่มต้นของการเติบโต ลองคิดดูสิ ถ้าเราไม่รู้สึกอะไรเลยกับชีวิต เราอาจไม่มีวันเปลี่ยนแปลงอะไรเลยก็ได้ มีคนคนหนึ่งเคยล้มเหลวกับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยถึง 3 ปีติด ปีแรก น้ำตาไหลทั้งคืน ปีที่2ห้องสอบเหมือนขุมนรก ปีที่3เริ่มชินกับคำว่าไม่ผ่าน แต่เขาไม่ยอมเลิกพยายาม สุดท้ายเขาได้เข้าเรียนในที่ที่เขาฝันไว้ แล้ววันนี้เขากลายเป็นครูที่สอนเด็กๆว่า อย่ากลัวคำว่าแพ้ เพราะมันคือสะพานก่อนจะไปถึงความสำเร็จ เราจะไม่มีทางรู้เลยว่าเรามีศักยภาพแค่ไหน จนกว่าเราจะล้มซ้ำๆ แต่ยังลุกขึ้นมาใหม่ได้ทุกครั้ง พักได้ไหม ได้แน่นอน พยายามไม่ได้แปลว่าต้องกัดฟันจนปากแตก ไม่ได้แปลว่าต้องฝืนเดินจนตัวเองร้องไห้ทุกคืน การพักไม่ใช่ความพ่ายแพ้ การร้องไห้ไม่ใช่ความอ่อนแอ มันคือการยอมรับว่าเราก็เป็นมนุษย์ธรรมดา ที่มีหัวใจ มีความรู้สึก ไม่ใช่หุ่นยนต์ที่ต้องเก่งทุกวัน และถ้าวันไหนเรารู้สึกไม่ไหว ก็แค่บอกกับตัวเองว่า วันนี้ยังไม่ดี แต่เราไม่ได้จบตรงนี้ อย่าบอกเขาว่าอย่าคิดมาก อย่าบอกเขาว่าเรื่องแค่นี้เอง แต่แค่บอกเขาว่า เรายังอยู่ตรงนี้นะ แกยังมีค่าแม้ตอนที่แกกำลังร้องไห้ การพ่ายแพ้ไม่ได้ทำให้แกเป็นคนแย่เลยสักนิด บางครั้งแค่มีใครสักคนอยู่ข้างๆ มันก็พอแล้วสำหรับวันที่ชีวิตรู้สึกโคตรแพ้ ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตมันพัง ความหวังมันจาง อนาคตมันไกล แต่ความกลัวมันใกล้เต็มที อยากให้คุณรู้ว่า คุณยังมีค่ามากพอที่จะพยายามต่ออีกสักวัน ที่จะให้โอกาสตัวเองอีกสักครั้ง อย่าลืมว่า คนที่รู้สึกพ่ายแพ้ คือคนที่ยังไม่ยอมแพ้จริงๆ เราขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่บอกคุณว่า คุณเก่งแล้วนะ แค่คุณยังอยู่ตรงนี้ ยังฟังมาถึงตอนนี้ ยังมีหัวใจที่ไม่ยอมปล่อยมือจากความหวัง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า กับฟังสบาย Podcast พื้นที่เงียบๆ ที่เราจะได้คุยกับตัวเอง คืนนี้นอนหลับฝันดีนะ